โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการแกะเครื่องตัว OPPO A5 2020 แล้วก็ A9 2020 นะครับ จะแกะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถใช้จอร่วมกันได้นะครับ ใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่นะท่านผู้ชม ถ้าเป็นตัว A9 เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ถ้าเป็น A9 จอ A9 น่าจะร่วมกับ A5 ได้นะครับ จอ A9 ใช่ครับ มันใช้จอตัวเดียวกันนี่ผมไปดูมาแล้ว ตั้งแต่ A9 น่าจะใช่นะ A9 2020 A5 2020 Realme 5 A31 A31i ราคาก็ไม่แพงนะครับ 500-600 จอชุด ใช่ครับ มันใช้จอร่วมกันนะครับพวกนี้ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ ว่าต้องมีอะไรบ้าง แน่นอนครับต้องมีจอชุดนะครับ จอภาพ แล้วก็มีกาวครับ กาวหลอด แล้วก็มีเซตไขควงนะครับ เซตนี้ ครับ เราหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเหมือนเดิมนะครับ แคปรูปไปหน่อย แคปรูปไปทำปกหน่อย ปุ๊บโอเค มาแล้วรูปเราได้รูปละ เดี๋ยวผมให้ดูแหล่งซื้อก่อนนะครับ แหล่งซื้อเราก็เข้าพิมพ์ในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์เลยครับ ไปที่ Google นะครับ Google Chrome ถ้าเป็น iOS ก็ไปที่ Safari นะครับ ให้เราใช้ keyword ในการค้นหาคำนี้นะครับ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู จอนะครับ ขึ้นต้นด้วยจอครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นที่เราต้องการสั่งนะครับ OPPO OPPO นี่เป็น A5 ใช่ไหมครับ A5 2020 นะครับ ให้เราสั่งเป็นตรงรุ่นมาเลยนะครับ ถึงจอจะใช้ร่วมกับรุ่นไหนก็ช่างนะครับ แต่เวลาเรา search ตรงรุ่นนะครับ เช่นมันใช้ร่วมกับ Realme 5 A31 หรือว่า A9 ก็ช่างนะครับ แต่เราต้อง search ชื่อโทรศัพท์ตรงรุ่นของเรานะครับ มันก็จะบอกว่าอ๋อจอรุ่นนี้ นี่เห็นไหมครับ มีหลายราคาเลย 600 800 600 นี่ครับ แล้วทำไมถูกจังเจ้านี้ 300เองนะเป็นไปได้ปะเนี่ย ไม่ได้หรอกนะครับ มันอาจจะคลิกเข้าไปแล้วมันอาจจะเป็นแบบเป็นจอย เป็นน่าจะเป็นชุดอีกอันหนึ่งนะครับ มันเป็น keyword ในการดันราคาให้มันติดหน้าหนึ่งของเขานะครับ อันนี้มันเป็นมี trick ในการขายว่ากันไปอีกแบบ เป็นพวก SEO นะครับทำพวกนี้ นี่ครับเจ้านี้ผมแนะนำว่าถ้าท่านผู้ชมจะซื้อก็แนะนำว่าให้ซื้อแบบ ที่มันมีกาวกับเซตไขควงแถมมานะครับ หรือถ้าไม่เอาเซตกาวเซตไขควงเราก็ ไปซื้อแยกนะครับ เซตละประมาณ 40 บาท 50 บาท มันก็จะเป็นเซตเปลี่ยนจอเซตไขควง นี่ครับเจ้านี้ 400 เองแต่เจ้านี้ถูกจัง อันนี้ 600 นะครับ พวกนี้หลัก 10 นี้มันเป็นฟิล์มกระจกนะครับ โอเคครับ แหล่งซื้อก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เซ็ตไขควง ลองเลือกดูนะครับ ตามเน็ตเราสั่งมาก็รอของนานหน่อย แต่มันก็ประหยัดงบของเรานะครับ โอเค พอเราสั่งมาแล้วเราก็ดูเพื่อเป็นแนวทางการเปลี่ยนก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่ารู้แค่เปลี่ยนรุ่นนี้แล้วมันจะเปลี่ยนในแค่รุ่นเดียวนะครับ มันก็สามารถประยุกต์พลิกแพลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนรุ่นอื่นได้นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าระบบ Android มันก็เปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับ เปลี่ยนคล้ายๆกันหมด แกะเครื่องเราก็แค่ไขน็อตให้ครบทุกจุด แล้วก็ ยกอะไรออกมาแค่นั้นเองนะครับ ยกจอเดิมออกมา แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ถอดถาดซิมออกมาก่อน อันนี้ผมถอดไว้รอแล้วครับ ถอดถาดซิมออกมาก่อน ถ้าเป็นตัว A5 นะครับ เราจะต้องเปิดฝาหลังนี้ มันจะเป็นฝาหลังชั้นแรกกับชั้นกลาง ให้เราเปิดชั้นแรกออกมาก่อน คือชั้นนี้นะครับ ใช้เหล็กอย่างนี้นะครับ แสะเข้าไป เหล็กประมาณนี้นะครับ กรีดเข้าไป ถ้าใครไม่มีเหล็กแบบนี้เราก็ประยุกต์พลิกแพลงหาเอานะครับ พอเหล็กมันไปได้ประมาณนี้แล้ว เปลี่ยนเป็นไพ่นะครับ หรือว่ากระดาษปกใสแข็งๆ เพราะว่าอะไรผมถึงไม่อยากให้ใช้เหล็กแกะต่อ เพราะว่าเหล็กมันกินสีนะครับ มันจะกินสีตัวเครื่อง เราจะเปลี่ยนมาเป็นปกนะครับ แล้วก็ไล่กรีดอย่างนี้นะครับ ไล่กรีดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องเอาเข้า ไม่ต้องเอาไพ่เข้าไปลึกนะครับ เดี๋ยวมันตัดแพร แพรมันน่าจะอยู่จุดนี้นะครับ แต่นี้จะมีกาว หลังฝาด้วย ปกติรุ่นอื่นจะไม่ค่อยใส่กาวหลังฝานะ แต่รุ่นนี้ใส่กาวหลังฝานะครับ โอเค เรากรีดรอบๆขึ้นแล้วนะ รอบๆขึ้นแล้ว แต่ A5 จะมีกาวหลังฝาอย่างนี้นะครับ วิธีการเอากาวหลังฝาออก ใครจะเอาไพ่สอดเข้าไปก็ได้ แต่ของผมแนะนำผมจะดึงแบบนี้เอา ผมจะดึงแบบเนินๆนะครับ มันจะไม่หักไม่แตกนะ เพราะว่าฝาหลังรุ่นนี้มันยืดหยุ่น แต่รุ่นอื่นจะไปดึงอย่างนี้นะครับ พวกรุ่นอื่นๆมันดึงอย่างนี้ไม่ได้นะ พวกhuaweiมันแตกนะครับ เป็นเรซินเป็นกระจก แต่ oppo ดึงได้ครับ เพราะว่ามันยืดหยุ่น มันยางพารานะครับ นี่ นะครับ ขึ้นแล้ว นะครับ ขึ้นแล้ว แต่เราระวังแพ้นะครับ อย่าเพิ่งกระชากแรง มาแล้ว เปิดมานะครับ ประมาณนี้ ฝาหลังไม่เสียรูปนะครับ อยู่ในรูปเดิม ตรงเป๊ะๆครับ ตรง ขันน็อตออกครับ เอาแพรสแกนนิ้วออกมากันเลยด่านแรกของเรา ไล่ขันน็อตให้ครบทุกจุดครับ ตัวนี้ต้องขันออกทั้งหมดทั้งทุกช่วงเลยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเปิดเคสกลางขึ้นมา เพื่อว่ามันจะเจอแพจอกับแพแบตอะไรต่างๆนะครับ นี่น็อตมันก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยอะอยู่นะครับ ประมาณ 10 กว่าตัว ขันทั้งบนแล้วก็ข้างล่างเลยครับ ไล่ขันไปนะครับ จะหมดแล้ว โอเคครับ พอขันได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ตรวจเช็คดูดีๆเพราะว่าน็อตบางตัวจะมีวอยสติกเกอร์แปะอยู่นะครับ สีดำและสีขาว ให้เราขันตัวนั้นออกด้วย โอเคครับ พอเราขันเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้แผ่นเหล็กตัวเดิมนั่นแหละที่เราใช้แกะ ฝาหลัง มาแกะต่อ หรือใครจะใช้เล็บก็ได้ครับ ช่วงนี้เล็บก็ขึ้นเหมือนกัน แต่ผมไม่ค่อยมีเล็บเท่าไหร่ช่วงนี้ เราก็จะสอดแผ่นเหล็กเข้าไปที่ร่องถาดซิมประมาณนี้ครับ แล้วก็บิดนะครับ บิดคืนถอยหลังมันก็หลุดแล้ว ครับเริ่มขึ้นมาแล้ว ออกมาแล้วครับ ถอดเข้าไปเราก่อนเลยครับ แบตรุ่นนี้มันจะแน่นเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชม แน่นจริง ออกแรงก็สุดแรงเลยนะครับเมื่อกี้นี่ครับแบตขึ้นมาแล้ว เวลาดึงเราก็ดึงขั้วเขียวๆออกนะครับ ใครจะไม่แกะขึ้นมาก็ได้นะครับอันนี้ แกะดีกว่า มาครับถอดแผลจอออก พลิกมาด้านหน้าครับ แกะเลยครับ กินนะ อย่าแกะแพ้ขาดนะครับ เดี๋ยวจอไปขายต่อได้ครับ มันมีคนรับซื้อนะครับช่วงนี้ เพราะว่าจอมันจะแพง แพ้ขาดไหมไม่ขาดครับ มาแล้ว จอแท้เดิมๆของเรา นะครับ ออกมาแล้วเป็นแผ่นนะครับ เก็บไว้ครับ จอเป็นประโยชน์ ก่อนเอาจอไปเก็บนะครับ อย่าลืมเอาตัวนี้ออกมาด้วย มันจะเป็นตัวกรองฝุ่นนี่ครับ ติดอยู่ตรงนี้ บนหัวมัน แกะออกมาครับ อุ้ย อุ้ย มันจะขาด มันจะขาด พอได้อยู่ ไอ้ตัวนี้ขาดก็ไม่ค่อยมีขายนะครับ ผมไม่เห็นใครเห็นขายกันเลย ตัวกรองฝุ่นลำโพง ทำความสะอาดเลยครับ ของผมจะเอาจอขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย test จอทีเดียว จะเป็นอย่างนี้นะครับ หรือใครจะ test ก่อนก็ได้ เพราะจอเราชัวร์ 100% แล้วค่อยถอดจอออก แต่นี้ของผมมันมีหลายจอนะครับ ถ้าจอมันไม่ผ่านก็แค่วิ่งไปเคลมแป๊บเดียวครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมซื้อจอมาในเน็ตแค่จอเดียวนะก็ แนะนำว่าให้ test ก่อนเอาจอขึ้นก็ได้ครับ เราก็ test รอยเลยเหมือนกับคลิปก่อนๆที่เรา สอน test ไป แล้วก็นั่งไล่ทำความสะอาดไปครับช็อตนี้ โอเคครับ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ เอาจอใหม่ครับที่เราซื้อมามาลองกันครับ <coughs> จอใหม่ใช่ไหมใช่ใช่จอใหม่ แปะแพ้เข้าไปครับ แล้วก็จัดทรงก่อนหน่อย <coughs> นะครับ <coughs> โอ้เสียงหาย เอาแบตครับใส่เข้าไป แล้วก็เปิดเครื่องครับ ผมเปิดเครื่องตรงนี้นะครับ รอครับติดละ แบตหมดหรือเปล่า แบตน่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชาร์จแบตไว้ก่อนสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เปิดเครื่องขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็มา test จอกันก่อนไปติดกาวนะครับ ปรับแสงลองดูครับ โอเคครับ แสงมาได้ครับ แสงผ่าน ทีนี้ครับ แตะแชร์ไปที่แอปใดแอปหนึ่งครับ ให้แอปวิ่งตามมือเรา แล้วก็ลากๆให้ทั่วจอเลยครับ โอเคครับ ผ่านนะครับ ประมาณนี้ถอดแบตออกเลย ผมก็จะจริงๆก็กดปิดเครื่องปกติก็ได้นะครับ แต่ผมชอบถอดแบตออก แต่ต้องถอดเร็วๆหน่อยกันมัน leak ครับ ต่อมาครับเป็นขั้นตอนการใส่กาวครับ ใส่กาวจอเราก็จะมาตัดประกันจอกันนะครับ ตัดประกันจอหมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เรามีการแกะสติกเกอร์หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เขาติดมา ที่มันไม่เหมือนตัวจอที่เขาขายออกมานะครับ ประกันจะขาดทันที อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ลอกอันนี้ประกันขาดแน่นอน ส่วนมากร้านเขาจะประกันให้ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องติด ต้อง test ก่อนติดกาวทุกครั้ง จอบางเจ้าเวลาขายอะครับ เขาจะแปะตรงนี้ แปะไว้ทับไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ระวังเวลามันขาดก็ประกันจอก็ขาดเลย โอเค ทีนี้เรามา บีบกาวกันครับ กาวนี้ก็ใส่เยอะได้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวมันเข้าจอเพราะว่าจอมันอัดมาแน่นนะครับ อัดมาด้วยเครื่องไฮดรอลิกของโรงงานนะครับ แต่ก็ไม่เยอะมากนะ เยอะในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องใส่นะครับท่านผู้ชม สังเกตดูดีมือถือทุกรุ่นจะมีนะครับ oppo vivo huawei จะมีแต่จะต่างกันตรงที่จุดนั่นเองนะครับก็คือเซ็นเซอร์ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีรู2จุดเราอย่าเอาอะไรไปถมนะครับ ตรงนี้ เมื่อไหร่ที่เอาอะไรไปถมนะครับ เวลาโทรเข้าโทรออกมันจะมีปัญหาทันทีตรงนี้นะครับ ตรงที่เนี่ยผมสะกิดอยู่นี่ แล้วก็ช่วงนี้เราจะไม่ใส่กาว เราจะใส่เว้นมานะครับ เว้นมา ประมาณนี้ครับ แนวทาง นะครับ ใส่กาวไปหน่อย โอเคครับ ปิดฝา เกี่ยเข้าหน่อยครับอันไหนมันเยอะมันล้นลงไปแล้วก็เกี่ยเข้าหน่อย โอเค ได้ในลักษณะนี้ ใส่จอลงไปครับ เอาแผงเข้าไปก่อน แล้วก็ประกบจากล่างขึ้นบนครับ แล้วก็ลูบกาวทิ้งเลยครับลูบกาวที่มันเป็นส่วนเกินออกมานะครับทิ้งเพราะว่า ไม่ต้องรอแห้งนะครับตอนนี้เราลูบตอนมันยังไม่แห้งเลยเพราะว่าถ้าหลังแห้งมาลูบแล้วมันจะแข็งนะครับมันจะทำให้ไม่สวยเท่าไหร่ ลูบทิ้งออกไปเลย โอเคครับหลังจากเราลูบกาวแล้วนะครับ ประกอบไปเลยครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่ง ใส่แพรจอเข้าไปครับ แปะแพรจอเข้าไปหน่อยกรีดๆเขาหน่อยครับแล้วก็ใส่แบต เอาเคสกลางครับมาใส่ ขันน็อตเลยครับช็อตนี้
เรียกเปลี่ยนจออิน
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยเราก็เหลือน็อตอีกตัวหนึ่งกับน็อตล็อกสแกนนิ้วนะครับ แล้วก็พลิกมาอย่างนี้นะครับนอนไปลักษณะนี้ก็จับตัวสแกนนิ้วขอพลิกมาแปะลงเลยครับ แกะยากอยู่นะคุณผู้ชมมันอันเล็กแล้วมือผมมันอันใหญ่ด้วย คงต้องใช้อะไรกดช่วยเขาหน่อย นี่ครับ โอเค ใส่กาวที่ฝาหลังครับ กาวติดจอยแหละนะครับ ระบายไปเลย โอเค โอเค ปิดฝาครับ ประกบเข้าไปครับ สวยดูเลย รูปกาวส่วนเกินออกนะครับ ถ้ามันมีกาวส่วนเกินขึ้นมา โอเค เปิดเครื่องครับ เอายางมารัดไว้นะครับ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ รอกาวเขาแห้งเขาเซ็ตตัวนะครับ เราก็เอาเครื่องไปใช้ได้เลย รัดยางทิ้งไว้ ถามว่าทำไมยางรัดแกงมันหาได้ทั่วไปนะครับ ผมเลยเลือกใช้เป็นยางรัดแกง แล้วก็อีกอย่างน้ำหนักของยางมันจะดีกว่าน้ำหนักตัวหนีบนะครับ ตัวหนีบก็มีนะ ผมไม่ได้ใช้ท่านผู้ชม ตัวหนีบเยอะเลย เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ ตัวหนีบจอมีเยอะเลย นี่ครับ ตัวนี้ ไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันไม่ค่อยเสถียรเท่ายางนะครับ <coughs> ผมก็จะใช้เป็นยางกับเทปใสแค่2อย่างนะครับพอ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยใช้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางการเปลี่ยนจอนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบครับ